สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องยู่ยี่ peebaa คือเก่าคนเก่าจ้า วันนี้ยี่จะพามาร้องเพลงจะเนาะร้องเพลงริมน้ำชมดอกลีลาวดีแล้วก็ชมนกชมไม้ไปเดี๋ยวยี่จะมาร้องเพลงให้ฟังเนาะในบทเพลงพัทยาจะเนาะเพื่อนๆจ้าต้นฉบับพี่สุนารีราชสีมา ร้องสดดนตรีไม่ต้องเนาะเพราะวันนี้นักร้องอารมณ์ดี จะมาร้องเพลงริมน้ำเจ้าพระยา พัทยาไม่เคยไปก็มาร้องริมเจ้าพระยาเพื่อนจ้า พอไม่พอก็ทนฟังเอาจ้ะเนาะเพื่อนๆฟังกันไปหูแฉะไปข้างหนึ่งอยู่เนาะ คนเราก็มีอารมณ์ครื้นเครงบ้างเนาะอารมณ์ดีก็ร้องเพลงเนาะความทุกข์ก็เก็บไว้ในใจความสุขก็เอามาแบ่งปันอยู่เนาะเอ้ยสโลแกนยู่ยี่เพื่อนๆ ฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็ต้องฟังอยู่เนาะ <laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปฟังกันเนาะชมวิวไปเพลินๆนะจ๊ะเนาะนะจ๊ะนะจ๊ะที่รักจ๋า
วิว ลมพัดเฉยชิวเฉียดทิวยอดสน หาดพัทยาเมื่อครามืดมน คลื่นซัดหาดทรายกระจายกระโจน เหมือนใจคนกระเจิง หวาน เพลงรักขับขานจากย่านบันเทิง หนุ่มสาวหน้าใส สุขใจร่าเริงแต่ฉันมนมองนั่งมองหาดเวิง ฝันกระเจิงกระจาย หาดพัทยา เมื่อคราครั้งเก่า มีเขามีเรานั่งเรียงเคียงกัน พลอดรักตากลมชี้ชมหาดทราย เห็นแสงสุขใส ส่องสายน่าชม ไหว เที่ยวสนแกว่งไกวโบกใบลู่ลม แต่ฉันบัดนี้ไม่มีคู่ชมอิจฉายอดสน วนเล่นลม ฉันต้องตรม เดียวดาย หาดพัทยา เมื่อคราครั้งเก่า มีเขามีเรานั่งเรียงเคียงกัน พลอดรักตากลมชี้ชมหาดทราย เห็นแสงสุขใส ส่องสายน่าชม ไหว ทิวสนแกว่งไกวโบกใบลู่ลม แต่ฉันบัดนี้ไม่มีคู่ชม อิจฉายอดสนวิ่งวนเล่นลม ฉันต้องตรมเดียวดาย
พัทยาในเวอร์ชันยี่มิวสิกเพื่อนๆขอขอบคุณที่รับฟังขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์อย่าเนาะอยากร้องมากแต่ว่าติดลิขสิทธิ์ร้องบ่ได้ก็เลยต้องเป็นแนวนี้อย่าเนาะ ลาไปลาไปเสียงสดก็จะแหบแห้งแล้วก็อหยังก็ขึ้นจมูกนะขึ้นหน้าสิแม่นว่า อันนักร้องเป็นหวัดอยู่เนาะ ขออภัยในเสียงเนาะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจึงพ้อกับมิวสิกในบทเพลงต่อไปเพิ่นจ๋าลองบ่ได้ก็สิมาลองสดอยู่เนาะอย่าเห็นหน้าเด้องามหลายบ๊ายบายส่ำนี้แหละจ้ะจุ๊บจุ๊บ ฮักสุขุสุขคนจ้าฮักไม่หน่อยก็เรียกว่าฮักโจงโปงโจงโปงจริงจางปางจางปางเพิ่นจ้า <laughs> หมดตัวหมดตัวบ๊ายบายจ้า